น้องว่ามันต้องมีคนด้วยอย่างไซเราพ่ะนาอ้าวอ่ามีเรงินคน,นชั่วคนชั่นไอ้มา่น้องไปเช็คเบิ้งกน้องไปเช็คเบิ้งก่อนซะได้ได้ได้เดี๋ยวน้องไปเบิ้งได้แล้วไปยันไดดแล้วไปแปลงให้เลยโอเ,โอเคโอเคไปแล้วกลับไป เกือบถือเขาเนาะพนตาด,ดาแท้พวกนี้ไก่โตยูหัวหน้าเขาคือสิบุเรตั้งใจดอกป้าไว้แหละไม่ต้องสนดอกเดี๋ยวหากมีคนมาเอาสิดีว่าหัวหน้าห้องบุกเกมพักสาไวไ้ให้เจ้าของวะเพื่อเขาซอกบัเห็นเด้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออันนี้เป็นของข่อยไงนางกับโบได้ว่าสิเอานะเอาแล้วพวกเจ้าไมา่อย่างแถวนี้สันเอามันไม่เรื่องอย่างของเจ้าบานี่ผู้ข่อยก็มาเวียกเก็บไว้ให้แล้วยัางพหกขอบใจอีกจักแลแถวนี้คน,นก็กวนทั้งหลายเอาจะบาพวกเขาให้ของหลินเจ้าตกสิวะ อันนี้มันเป็นของหลินเนนะี่ยนังอันนี้มันเครื่องมือเฮดเวียกะราคาแพงเลยบูเทียงกันอา้าวเฮ้ย,แบบยห,หยุดเลยยาไรอย่านำพข้มาเลยบูเฮ้ยหยุดเป็นอย่างไรแบบนี้ขอโทษไอเธอน,น่าหา้ามเทแบบนี้อีกเด้อเหรอบอ้วย อัน่แต่พวกเจ้าจะไปใส่มีรถแล้วอ่ะคอยซื้อต่องด้วทุกคนเยว่าสั้นวาซี่เลยเถอะทุกมือน,นี้มันไวจับแฮบโบได้นะค่อยเลยต้องบึงลูในไงให้ไปก่อนเออ,อย่าง่อนก็คอยว่าคอยว่าก็ได้ มันสิหาว่อไอคนอื่นโลเลตีความหมายไปเองหมดว่าคิดอย่างเลยทักหน่อยเออหนะ้าเดี๋ยวืันนี้จะไปใส่ค่อยอาสาพาไปเองเดือไอเด้อเออเจ้าไปจะพูดอะไรไม่มีเลยขเขาจอละลายต้อง นี่มันไอคิดวหนาจามเรีนไนต้องทายหุ้มให้หมอเบิงเอาก็เพื่อตีความหมายให้ออกหันเดีย้ํยๆๆสิทายหุ้ ท่านหมอให้ไปทางทิศเหนือได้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 ไดไดทิศเหนือทางนี้เอาแม่นวะ ีนี้แหละโอเคสนาวร้องข้าไปบ้างเนาะ ปลาสถานที่แบบในหุ่มเงานี่ยุนี่กับมิกเาะ cho xuống ngày tháng một mà bằng nước. นี่เป็นกุญแจไขอใหญงจักอย่างบ่นี่คือแผนที่ที่พาเขาไปหาทรัพย์สมบัติที่อ้ายยังแน่นอนแม่นี่ดีวะท่นเขาจะไปแจ้งโอการจัดตั้งเกิดการงานแถลงข่าวและแจ้งให้คนทั้งชาติู้ว่าพวกเขาค้นพบสมบัติอันล้ำค่าของประเทศแล้วมานี่คอยไปอย่าเดี๋ยวพวกเจ้าบอมีภัยมีสิทธิ์จะมาแย่งสมบัติจากคอยไปได้นี่คือสิ่งที่คอยค้นพบ เข้าใจเอาเป็นอย่างนี้เป็นอย่างลาเพื่อนแบบนี้สองคนลูกจาก้างที่นี่นั่กัดโมยกันหว่าค่อยว่าแล้วนะบุคิดเลยสุดท้ายแล้วก็ตกเป็นท่าของความโลมากโลพา สวยเด้อสวยเด้อบุ๊คประโยูดเด้อเขาสองคนยางมาไก่แล้ว อันโทรศัพท์ททจเจ้ามีสัญญาณบ่เป็นยังไงคือได้มาเห็นเรียกแบบนี้จะมาเลือกหัวหน้าถือเนาะกับโบได้เลือกดอกพอดีเห็นแล้วประกาศตามหาผู้สวยนักกุดค้นหมู่หานคดีก็เลยไม่เห็นเรี่ยงน้ำแปลกเนาะ วิธแบบนี้กันยังมีผู้หญิงเหตุเสร็วส่วนหลายเขาเห็นแต่อยู่ตามประเทศเลยแล้วเจ้าดิเห็นเรี่ยงยังล่ะคอยเฮ็ดเกี่ยวกับวิศวกรวิศวกรเฮ็ดอีหย่างเนี่ยส่วนหลายก็เกี่ยวกับการสื่อสารการโทรคม,มนาคมอะไรก็เกี่ยวกับไฟฟ้าโคงวงจร<ม>เออ มามก็พอแค่วะอ,อ้ะพวกนี้อาจใช้ได้ ใช้ได้อยู่อะเออนะมันต้องร้องพอเครื่องนี่นะมันสามารถติดต่อหาเบอร์ที่โทรออกล่าสุดได้ล่าสุดหะอืมก็เบอร์หมอแะแล้วเบอร์หมอ,อม,มาข้อมากสุดท้ายของเขาเดี๋ยวเขาจะเอาเครื่องนี่นะส่งสัญญาณขอคมเส้นเหลือไปหาเบอร์ของหมอก็บอกว่ามันจะได้ผล